ไปหาพี่ป๊อปไหม พี่จุ๋ม เขาไลฟ์อยู่ตรงเสากินนารีตรงไหนเนี่ย แถวเราแน่ๆอ่ะ
พวกนี้เหนื่อยกับพี่บุ๋มว่ะ
นะครับ 1,900 คนดูเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทันเสื้อสวยจัง
ท้อกับพี่บุ๋มนะบางทีอ่ะ
ขอบคุณครับหล่อมากครับ
เนี่ย
หล่อมากครับขอบคุณนะครับพี่ภูชิตขอบคุณสำหรับนี่ครับ
ฮะ พี่เดียบอกว่ากินนารีสายสอง ไลฟ์อยู่ถนนอุทยาน
ไอคอน TikTok
ป้าอุทยานอ่ะ
ขอบคุณสำหรับหัวใจด้วยนะครับ
ข้างหลังนี้เองพี่จุ๋มตอนนี้แสงเขาสวยแล้วนะดู
อ๋อ
เขาหามุมใหม่แสงสวย
F45 คลินิกหมอจอร์เจียค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เราเลย
แต่อยู่ฝั่งส่วนพุทธมณฑลสาย 4นะครับอยู่ฝั่งนี้
คุณแม่เอาไหม
ขอบคุณนะครับ
2,000 คนแล้ว
ดีไหม
สำหรับไอคอน TikTok
เหมือนพระเอกเกาหลีเหนือเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงสวัสดีนะครับ 2,200 คนดูตัวจริงหล่อมากครับยังไม่เคยเห็น พี่ป๊อปหล่อที่สุดเลยขอบคุณนะครับหล่อมากขอบคุณครับเสียง
พี่บุ๋มคือขำอะไรแบบนี้ง่ายมากจริงแล้วชีส่งมาให้ฉันดูพยายามจะให้ฉันขำแต่ฉันไม่ขำ
ขอบคุณนะครับน้องอากิสำหรับนี่นะครับคอนฮาร์ช
แต่พี่บุ๋มขำ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับ
ทุกคนงงอ่ะพี่บุ๋มขำอะไรแบบนี้อ่ะ
จิตต่อใจ <laughs> พี่ป๊อป
พี่บุ๋มออกไปหาดิเร็ว
กินข้าวยังครับเมื่อกี้ซื้อลูกชิ้นแล้วก็ซื้อขนมปังทานแล้วครับ
เอาไปหาแล้วยังไงต่อ
ๆถ่ายคลิป
เดี๋ยวโดนฉุด
ผมก็เป็น FC ค่ะ
ทุกคน ยินดีให้ฉุดครับยินดีให้สาวๆฉุดครับ
พักก่อน
หล่อมากครับพี่ป๊อปขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำรับชมเลยนะครับ
FC ค่ะ
สวัสดีนะครับ 2,500 คนดูนะครับ พี่หล่อมากครับ
ตัวจริงหล่อมาก อ๋อ
เดวิดป๊อปขอบคุณครับพี่แพทวรวันเดวิดป๊อป
คิวคนตามเท่าไหร่
หล่อเหมือนเดวิดเลยนะครับ
จะไปสู้พี่ป๊อปได้ยังไงไม่ต้องมาเปรียบ
ขอบคุณนะครับสำหรับ mini heart นะครับ
พี่ป๊อปคนตาม169,000แล้วนะครับ
เทียบ
กระพัมมีหล่อมากครับพี่หล่อมากครับเหมือนดาราเลย
คนดู 2,500แล้วครับตอนเนี้ย
คนดูเยอะกว่าพี่บุ๋มแล้วว่า
ขอบคุณครับน้องมิ้นมิ้น
คนดู 2,500
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับน้องต้นกล้า
หน่อยอ่ะ
XL
เนี่ยเสยผมให้ดูหน่อย
นครปฐมนะครับใช่ครับใช่ครับอยู่ช่วงนครปฐมกับ
หน่อยอ่ะ
เดินแบบให้ดูหน่อย
ไอเนี้ยครับ กับกรุงเทพครับ
ยินดีให้สาวๆฉุดครับ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับน้องฮันนี่น้องนุ่นนุ่นกุหลาบขอบคุณนะครับน้องฮันนี่ ไม่ไปสยามแล้วครับยังครับยังครับ เดี๋ยวรอแบบว่ามอไซค์ซ่อมแบบว่าไอ้นี่ครับ ปั๊มติ๊กน้ำมันแล้วก็เฟรมครับ ขาดอีกนิดหน่อยครับ ที่ยังไอ้นี่ยังไม่ได้ซ่อมขอบคุณนะครับแพ้สำหรับกุหลาบนะครับ
หน่อยอ่ะ
ฉันพอมาก
เดินแบบให้ดูหน่อย อยากจัดเลยครับเดินแบบให้ดูหน่อย
อุ้ยใส่ลิปได้สามแท่ง
คนเมนก็สรรหานี่ 2,800แล้วว่า
สุดรออยู่แถวไหนครับ อยู่แถวไอ้นี่ครับถนนอักษะพุทธมณฑลสาย 4ครับ
คือเขาไลฟ์นอกสถานที่แล้วคนดูเยอะเหรอ
ซ่อมเสร็จแล้วครับแต่ยังขาดอีกนิดนึงครับ
ไม่รู้
ได้ครับยินดีครับยินดี
พี่ป๊อปไป inspire ผมทุกวันเลยดูคอมเมนต์ดิ
โซนเสือของคนหลังมาแล้ว
ดีนะ
ขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบนะครับเลิฟรีวิวขอบคุณนะครับน้องแพน
ขนาดพี่บุ๋มส่งมาเขายังไม่เคยขึ้นฟีดหนูเลยอะ
mini heart
ถ้าขึ้นกรีดนะคะ
ทำไมพี่หล่อจังครับ
เดี๋ยวส่งให้คิวอีกดีกว่า
ฉันไม่กดดูหรอก
ขอบคุณนะครับพี่ สำหรับอ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ยินดีครับ เปลี่ยน location มาใหม่แล้ว ขอบคุณนะครับยินดีมากเลยอยากมาถ่ายรูป
แสงสว่างพี่ป๊อปมากข้าง
ที่ในไลฟ์สดอ่ะพี่
อ๋อ
ถนน
อยากเชิญมาอันนี้สวัสดีครับอยากเชิญมาถ่ายรูปนะ
ท้ออ่ะ
อ๋อเปลี่ยนเป็นคำอื่นเนี่ยพูดได้ถ้าไม่เป็นคำหยาบอย่างเงี้ยพูดได้ครับ
เขาไม่ขายเสื้อผ้ารองเท้าหรอ
ได้พี่ได้
เอ่อ
ไม่ทราบเหมือนกันแม่
พี่ครับผมหล่อไหมพี่
อ๋อ
ผมรอ
เขาบอกว่าเขาหยุด
นี่ถ้าพรุ่งนี้อยู่ข้างนอกนี่ขับรถไปหาพี่ป๊
handsome เลยครับ
หล่อพี่เฮ้ยผมเพิ่ง
อปแล้วเนี่ย
เจอ
handsome and smart เลย
นี่นะพี่
เออขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ตัวจริงผมพอได้อยู่นะ
พี่บุ๋มพูดไปเรื่อย
อ๋อดูไลฟ์อยู่เลย
ก็มีคนมาขอถ่าย
ขอบคุณมาก
เฮ้ยผมเจอ
รูปอยู่นี่ไง
เลย
พี่ผมลงมาจากที่นอนเลยครับเนี่ย
เป็นไรอะคิว
ไม่ใช่หมายถึงพี่บุ๋มมาพูดไปเรื่อยว่าจะอ้อก
อ๋อ โอ ย
ครับ
ไปหาพี่ป๊อปอะ
น่ารักมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
กลับแล้วครับ
ครับครับครับขอให้รักกัน
ไปเรื่อยไป
นาน
ผมเพิ่งตั้งแต่ต้นนะพี่
เปื่อย
ๆครับยินดีครับยินดีขอบคุณมากเลยดูไลฟ์แล้วมาหากันขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ครับ
กูแค้นมันเป็นคำหยาบ
ขอบคุณมากเลยนะครับดูไลฟ์แล้วมาหากันผม ตัวจริงผมพอได้
อาการน่าเป็นห่ว
แล้วก่อนหน้านี้พูดได้กูแค้น
ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แล้วตอนนี้พูดไม่ได้คำหยาบ
สวัสดีนะครับ 3,200 คนดูนะครับอยู่ที่ไหนครับ
กบไปหาพี่ป๊อปเลยเขาบอกพี่บุ๋ม
เดี๋ยวไปหาจากไอ้
คนดู3,000 แล้วว่า
โอ้ย ได้ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับอยู่ที่ถนนอักษาครับพุทธมณฑล
เหนื่อยใจ
สาย 4 ครับตอนนี้อยู่ฝั่งสาย 4ครับ
พี่ป๊อปจะรู้จักกบไหมเออพี่บุ๋มคิดว่า
ฉันดูเขาตั้งแต่เขาคนพันแบบพันต้นๆเลยนะ
พรุ่งนี้ไลฟ์ที่ไหนครับ เดี๋ยวดูก่อนครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ
แล้วพี่บุ๋มคิดว่าเขาจะรู้จักพี่บุ๋มไหม
โอเคขอบคุณครับพี่บ๊ายบาย
ไม่ฉันเป็นแบบน้องหน้าใหม่เขาไม่รู้จักฉันหรอก
ขอบคุณมากเลยนะครับดูไลฟ์แล้วมาหากันผม
เออ
พี่คนเมื่อกี้ดีจะผมอ่านแล้วผมลงอันนี้ครับ
3,200 อ่ะพี่จุ๋ ม
happy เลยครับมีความสุขเลยครับ
3,200แล้วอ่ะ3,300แล้วอ่ะ
สวัสดีนะครับ 3,200คนดูนะครับ
เราที่ตรงนั้นดีแน่เลยอ่ะเราไปบ้างไหม
เหนื่อยกับบุ๋มว่ะ
ดังบอก
อยู่ฝั่งสายสี่คือฝั่งบ้านเราเลยเนี่ย
ขอบคุณนะครับสำหรับกุหลาบนะครับน้องแตงกวาเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับ mini heart นะครับ ระวังรถด้วยนะโอเคครับระวังรถด้วยหล่อมากค่ะนาหนูนา
เออ
อักษาปิด5 ทุ่มนะครับปิด5 ทุ่มนะครับ ผมไลฟ์ได้ประมาณ 4 ทุ่ม 50 4 ทุ่ม 55นะครับ ถนนนี้ปิด5 ทุ่มนะครับผมแจ้งไว้ก่อน ที่สูงเท่าไหร่สูง178 179ครับ มุมนี้สวยนะครับมุมนี้ location นี้
น้องไป
สวัสดีมากครับ
ถ้าถนนปิดแล้วเขาทำยังไงอ่ะ
ไปเฉยเลยยืนบนถนนได้แค่อันตราย
แล้วถนนอาสานี่เขาไปนั่งทำอะไรกันอ่ะ
ตอนกลางคืนปิดเพราะว่าแต่ก่อนคนชอบแข่งรถมันก็เลยเป็นถนน
ไลฟ์สด
ไปหาได้ไหม
แต่คนเดินได้
ยินดีเลยครับมาได้ครับยินดีเลยครับ
เป็นถนนยาวๆยาวๆแบบ
ยินดีเลย
5 โล
เข้ามาคุยเล่นกันได้เลยครับพี่โกโก้
ฉันสงสัยว่าทำไมเขาถึงไปอยู่ตรงนั้น
Power Legends
ฮะ
พี่แพนด้า
เขาบอกว่าไม่หนาวอากาศดีมากอากาศดียังไงร้อนจะตาย
ตรงเยอะจั นะเทศเหมือนกันขอบคุณนะครับพี่ผมก็หล่อเหมือนพี่ดาราทั่วไปนั่นแหละครับหล่อเหมือนกันนั่นแหละครับไม่ได้หล่อกว่าอะไรหรอกครับ
คนเมนก็ปั่นเกิน
ยินดีครับน้องอุ้มอิ่มมาแล้ว
คนเมนว่าอะไรแก้มบุ๋มแอบดูอยู่เงี้ยเหรอ
โคตรหล่อเลยเมื่อยขาไหม ข้างหลังโบกมือหน่อย
ขอแอคนิดนึงนะครับ
ฮะ
หล่อมาก
น่าจะมาครับ
ผมก็หล่อเหมือนแบบพี่ๆดาราทั่วไปผมก็ไม่ได้หล่ออะไรไปมากกว่านั้น
ขอบคุณสำหรับไอศกรีมนะครับ
ไป
อะไรมันโดนใจไปดันฟีดให้พี่บุ๋มวะ
ถ้ายืนมาละถ้ายืนมาละพิงพิงเอา
เดี๋ยวผมจะแบบว่าหา มุมกล้องหล่อๆก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
พระเอกนะ
ครับขอบคุณครับ
งงมาก
เหลือจะเชื่ออะ
สาวๆมาเขินอีกแล้ว
เอาละ
ไอ้มีคนเกลียดที่ป๊อป
ยินดีครับพี่เข้ามาถ่ายรูปได้เลยผมขอบคุณมากกว่าครับ
สาวๆมาเขินอีกแล้ว
เข้ามาถ่ายรูปมาคุยเล่นอะไรได้ครับกันเลยครับผมเดี่ยวหยุดพอดีเลยคิดถึงพี่ป๊อปบ้างไหมครับน้องมูเหมียว
หล่อนละ
พี่ป๊อปคิดถึงนะครับน้องมูเหมียว ที่รัก
อ๋อ on the time
I love I love I love you
handsome on the time
more I love you more
สวยผม
to to มูเหมียว to มูเหมียว
นอยอ่ะ
I love you more
สังคมหล่อหลอมเยาวชนมอมเมาแก้มบุ๋มมาก
ขอบคุณสำหรับสร้อยหมีนะครับเจ้าตะวันขอบคุณสำหรับหมีน้อยนะครับน้องมูเหมียวขอบคุณสำหรับกุหลาบนะครับขอบคุณ
โอเค
นอย
อุ้ยนี่ต้องหนาวมากแน่เลยไม่เพชร
คนละที่กันหมดเลยข้อมูลมาก่อนว่า
พี่ป๊อปกลเหรอ จริงหนูว่าน่าจะเสียงจากมือถือพี่บุ๋มเนี่ยแหละ ก็พี่กบไปไหนคะไม่เห็นไลฟ์เลย พี่บุ๋มบอกว่าเก็บตัวค่ะไม่อยากทำตัวเป็นของตาย
ใช่
เผลอๆจะเจอปะ
เก็บตัว
เผลอๆจะเจอปะทุกคนว่าไง บอกว่าเก็บตัวไม่อยากทำตัวเป็นของตายให้ชาวเน็ต
ขี้เหร่ตายแบบนี้ไม่เห็นน่ารักเลย
อยากจะ มั่น
หน้ากี่โมง
ไม่น่ารักตรงไหนอะ
ตัว น้ำไม่เคยอาบด้วยซ้ำสกปรก
น่ารักวันนี้เขาว่าหนูอ่ะ
น้ำก็ไม่เคยอาบ
ตบหน้าไปเลยไหม
ลิ้น
ไม่น่ารักหรอ
น้ำก็ไม่อาบให้มันสกปรกโสโครก
มันไม่ชอบอาบน้ำมันไม่
เกิดมาหลังบ้านแล้วยังสกปรกอีก
น่ารักละสิเธออิจฉาที่ฉันมีแมวน่ารัก
โอ๊ย
เป็ดมันไม่ได้น่ารักเหมือนบันนี่ไงเธออิจฉาใช่ไหม
นิสัยนี้เก็บไว้เถอะ
เธออิจฉาใช่ไหมว่าแมวฉันน่ารัก เหมือนจมูกบวมเลยหญิง
แค่นี้นะไปละ
ไม่ให้ไป
จะไปอาบน้
เคค่ะ บ๊ายบาย
ำอืมเออ โอเค
ฝันดีค่ะ
เบะ
พี่บุ๋มเหมือนคนไม่เต็มเลยอ่ะ มีแบรนด์ เหนื่อยอ่ะ เจ็บซี่โครงอ่ะ เจ็บซี่โครงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ โอ้ย เหมือนคนไม่เต็มเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ โอ๊ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันคะเนี่ย ชอบ